สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ 12 ราศีค่ะ กับการฝึก 3 แกร่งนะคะ Passion อดทนกับตัวเองเพื่อนร่วมทีม การผ่านกระบวนการค่ะ Process Present ปัจจุบันขณะค่ะ มีสติกับปัจจุบันและ deliberate ตั้งใจควบคุมการกระทำคำพูดค่ะ อดีตปัจจุบันอนาคตมาวางแผนร่วมกันกับเพื่อนๆ ชาวพิจิกธาตุน้ำค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามกันนะคะ กายใจแข็งแรงมีความสุขทุกท่านค่ะ ภาพรวมเชื่อมโยงกับดวงดาววันที่ 31 สิงหาคม 2565 ค่ะ ความอดทนค่ะ passion ตำแหน่งฐานะการงานมั่นคงแล้วนะคะกรรมะ จะคิดมากคิดเยอะคิดอดีตจบไปแล้วค่ะ อนาคตก็ยังมาไม่ถึงนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ วิตกกังวลมากเกินไป ควรนำพลังความคิดเครียดนั้น นะ ไปทำในสิ่งที่ มีประโยชน์กับบุตรหลานบริวาร ตนเองก็จะได้รับ การสนับสนุน นะ ไม่ต้องส่องนะคะ เลิกส่องได้ก็เป็นดี แต่ถ้าขยันส่องนี่ก็ ไปหาการเงินรายได้งานออนไลน์ งานต่างประเทศนะคะ การตัดสินใจลังเลโลเลนะข่าวล่าช้าจากทางไกลส่องมากก็เครียดนะ โชคชะตาฟ้าลิขิตกำหนดให้มาส่องนะ Wheel of Fortune เสาเรือนเสาเล็งไปที่ความสงบสุขไม่มาเยือนถ้ามัวแต่ส่องเพื่อนบ้านนะ กงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานพรหมลิขิตโชคอยู่ในกำมือ 1% 99% ลงมือทำนะการตัดสินใจครั้งสำคัญอย่าลังเลและโลเลค่ะ ตัดให้ขาดชับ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 นะคะ พึ่งตนเองได้ก็เป็นที่พึ่งของญาติมิตรนะคะ เข้มแข็งเข้าไว้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะมี สิ่งที่ เกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ ตนเองค่ะ จะได้ลาภค่ะ ลาภจากทางไกล นะพึ่งตนเองค่ะนะอย่ามัวแต่พึ่ง โชคชะตาให้มันผ่านไปตามวันเวลานะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะทำความดีต้องลงมือทำค่ะ ตนเองค่ะนะโดยผลบุญธรรมกรรมแต่งนะปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น ไปเกี่ยวข้องกับมฤตยูลึกลับนะคะ ปรารถนาจะได้ลาภก็ต้องเปลี่ยนแปลง นะความสุขสงบจะมาเยือนนะคิดไปก็เท่านั้น คิดมากคิดเครียดเยอะก็ทำให้ ทำอะไรไม่ได้คิดไม่ออกเครียดมาก Passion ค่ะ ลงมือทำค่ะ อันนี้ยังไม่เริ่มอดทนเลยนะเครียดแล้วค่ะ ความเครียดทำให้ชีวิต ตีบตันค่ะ ลงมือทำค่ะ ถึงเวลาแล้วจะแก้ไขปัญหาเก่าๆนะคะให้จบในชาตินี้ค่ะ ถ้าสนใจ ในศาสตร์ลึกลับสายมูเตลูลงมือทำเลยนะคะงานออนไลน์งานต่างประเทศค่ะ ถ้า ยัง ไม่ หมั่นเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมก็ลองดูนะคะ สวดมนต์อุทิศบุญกุศล ให้กับตนเองมีกำลังใจนะคะตัดสินใจและลงมือทำ ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ อย่าไปมัวแต่ส่องเพื่อนบ้านค่ะ Present ปัจจุบันมีสติกับปัจจุบันค่ะ ก็จะแก้ไขปัญหาได้ นะ ไม่มีอะไรมาและไม่ไปท่านขอ เราผู้ซื่อสัตย์ ขอขึ้นฝั่งไปทางโน้นได้ไหมท่านกาลเวลา กาลเวลาท่านบอกไว้ว่าท่านก็ต้องลงมือทำนะถึงจะได้ลาภ นะไม่มีอะไรมาง่ายๆค่ะมันเกิดแล้วก็ดับ ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ต้องลงมือทำ นะ โดยผลบุญธรรมกรรมแต่งกรรมเก่าด้วย อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติมาถึงเวลาให้เจ้าได้ลงมือทำแล้วสนใจในศาสตร์สายมู ท่านก็ลงมือทำและท่านก็จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงนะ ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น ท่านกาลเวลาให้ท่านลงมือทำนะคะ ใช้ปัญญาให้มากนะคะ สายมูเตลูถ้าสนใจนะสิ่งที่ท่านจะได้มา ก็จะใช้ปัญญาค่ะพระพฤหัส พระพฤหัส ตรีโกณกับลัคนานะ เวลายังเหลืออยู่ 8 เมษายน 65 ถึง 19 เมษายน ปี 66 ท่านปรารถนาอะไรท่านต้องใช้ปัญญา ลงมือทำมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรม ปรารถนาเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี ปรารถนา สิ่งที่เกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันก็ดับไปอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนนะ ลงมือทำด้วยปัญญาค่ะ แพทย์มีสติก็เกิดปัญญาแก้ไขปัญหาได้ นะเชื่อมั่นในตนเข้าไว้ อย่าขาดศรัทธา นะแล้วท่านก็จะ รวยจากความขยันจากการงานที่เชี่ยวชาญนะคะ งานรูทีนงานประจำทำมายาวนานแล้วค่ะ สิ่งที่ปรารถนานะปรารถนาจะได้ลาภนะลาภนั้นเป็นลาภลี้ลับเร้นลับ นะ พบรักก็ได้พบกับท่านพี่ พบแล้ว โชคชะตากำหนดให้มาพบ เจอ กับท่านพี่นะ แต่ที่เหลือ กงล้อเริ่มหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา การเวลามาบอกแล้วถึงเวลาที่ท่านจะได้ทำความดีงาม ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ สิ้นสุดการรอคอยนะต้อง ลงมือทำนะ ทำแล้วก็จะสำเร็จ ใช้ปัญญาค่ะ Deliberate ตั้งใจค่ะ อนาคตควบคุมการกระทำคำพูดของตนเองค่ะนะ ฝึกสามแกร่งค่ะนะเริ่มต้น วันนี้เลย ความสุขมาเยือน นะไม่มีอะไร perfect จะรอ วันที่ perfect ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอกนะ ทำในสิ่งที่รักสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักก็ทำไปแล้ว ถ้าจะทำอีกก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะอย่าประมาทอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ค่ะ ไม่ไปวุ่นวายกับผู้มีบุญบารมีเหนือกว่านะคะถอยห่างค่ะ ไม่ประมาทไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจแต่ชอบการแข่งขัน ก็ต้องลงมือทำเริ่มวันนี้เลย นะมีปัญหาขัดแย้งที่ตนเอง รักในการแข่งขัน ไม่พอใจไม่ถูกใจก็ต้องแก้ไข เริ่มเลยวันนี้ อนาคตค่ะยังมาไม่ถึง ใช้ปัญญากับปัจจุบันค่ะ บุกบันฝ่าฟันไปข้างหน้านะคะ Move on ค่ะกับการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆการค้า และท่านก็จะได้พบตัวตนของตนเองนะ ได้ลาภ จากทางไกลจากการเปลี่ยนแปลงความสุขสงบจะมาเยือนนะคะ ติดต่อ อ่านข่าวสารจากคนไกลนะไปพบกับท่านครูค่ะ นะเพื่อนบ้านกันค่ะ ค้นคว้าหาตัวตนของตนเอง ให้ได้นะคะก็จะพบกับ ความ สุขสงบมาเยือนค่ะ โครงการระยะยาวค่ะ จะได้ลาภจากทางไกลค่ะ อันนี้ ติดต่อ กับบัณฑิตอยู่นะคะโครงการเนี่ย นะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูค่ะสิ่งที่จะได้มาได้เป็นมิตรกับเพื่อนบ้านค่ะ รักในการแข่งขัน Service Mind จัดปูเตียงที่นอนของตนเองก่อนนะคะจัดระเบียบชีวิตของตนเองได้ แล้วก็จะเริ่มยินดีรับใช้เป็นผู้ให้ค่ะ สวดมนต์ถือศีลปฏิบัติธรรมก่อนค่ะให้กำลังใจตนเอง แล้วกาลเวลาก็จะ บอกได้ว่า ไม่มีอะไร ที่ท่าน จะนำติดตัวไปได้ ไม่มี นะ Transformation ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ ปรับทัศนคตินะคะ มีทัศนคติอย่างเดียวค่ะ แตกต่างกันทาง generation gap นะคะ ทางวัยวุฒิคุณวุฒิ แตกต่างกัน ทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา ปรับตัวค่ะ ก็รอด นะ ปรับตัวค่ะนะ เล็งไปที่เพื่อนบ้านนะ ทัศนคติ แตกต่างกันค่ะ Freedom เหมือนผีเสื้อ นะอันนี้เหมือนผีเสื้อโบยบินออกสู่โลกกว้าง อันนี้เหมือนนกน้อยโบยบินออกจากกรงขังสู่โลกกว้าง นะปรับทัศนคติที่ตนเองค่ะ ค้นพบที่ตนเองก่อนค่ะ